คล้ายๆกันคือ การยืมเอาความสุภาพ ความเป็นทางการ มาใช้ในบริบทที่ปกติเราอาจจะใช้คำที่ตรงกว่านี้ หรืออาจจะฟังดูแรงกว่านี้ มันก็แสดงให้เห็นนะครับว่าเอ่อภาษาเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องความหมายตรงตัวอย่างเดียว แต่ยังเกี่ยวกับว่าเราเลือกใช้คำยังไงให้มันเหมาะกับสถานการณ์ หรือเพื่อเป้าหมายอะไรบางอย่างด้วย
แต่ที่พีคสุดๆเลยนะคะ คือตอนท้ายคลิปนะคะ ที่เขาแนะนำว่าอย่าลืมนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน จะเห็นผลลัพธ์ที่ดีแน่นอน แล้วก็มีตัวหนังสือขึ้นมาทันทีว่า ใช้ไม่ได้นะทุกคน อ้าว สรุปแล้วทั้งหมดนี้มันยังไงกันแน่คะเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่าครับ อันนี้แหละครับคืออารมณ์ขันของเรื่องนี้เลย ผมว่ามันคือตัวอย่างของการใช้ภาษาอย่างสร้างสรรค์นะครับ แล้วก็มีอารมณ์ขันมากๆ มันแสดงให้เห็นว่าภาษาไทยเราเนี่ยมันยืดหยุ่นมาก สามารถสื่อความหมายได้หลายชั้นหลายระดับ ทั้งความหมายตรง ความหมายแฝง หรือแม้แต่การ